สวัสดีครับ ผมบุญมีแต่กรรมมาบัง ฝนตกเลยครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ นะ ตั้งใจจะมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลงเม็ดแล้วครับฝน นี่นะครับหน้าประตู ฝนมันลงเม็ดมาแล้วครับ ตั้งใจจะมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝนมาตกซะอีก หอบสังขารมาตั้งไกล ดับไฟหน้าเวทีแล้วครับ บัตร180 บาท ฝนตกงี้ไม่รู้จะเล่นได้เปล่าครับ เอาละครับเวทีดับไฟหมดแล้ว ก็หลบฝนกันก็กินขนมจีนกัน หลบฟ้าหลบฝน นะ ผมก็ยืนอยู่ชายคาเนี่ยครับ ไปไหนไม่ได้ฝนมันตก ชายคาก็หลบไม่พ้น นะเปียกอยู่ดี นี่ครับชายคาตึกก็มีแค่นี้แหละครับที่หลบฝน
งานเข้าแล้ว เนี่ย ไม่อ่ะ บ่าย 3ผมออกจากนครปฐมมามันไล่ตูดผมมาเมื่อกี้เจอพี่ที่นครชัยศรีบอกว่าโอ้โหอย่างเยอะเลยผมก็ มาดูฟ้ามาจากนู่นเลย ได้แต่ที่ยังไม่ ไม่เริ่มจะเล่นได้
โอ้ ลมแรงด้วยครับ โอเค
ถ้าเล่นเกิน2 ทุ่มไปก็ไม่มีคน เพราะที่นี่มันมีห้องเข้า ไม่เสียงเยอะก็ไม่ได้ แปลกตรงไหนแค่ตรงที่เราอยู่ มาจากไหน บางใหญ่อ๋อ ก็ เกิดก่อน ก็ จะมาตกอยู่แล้ว มา ก็ พอมาถึงตรงน้ำไม่ตก เพราะว่าตลาดเสรีอ่ะผมรู้ว่าที่มันแคบที่จอดรถไม่ค่อยมีผมรีบมาก่อน รถจอดอยู่ตรงแม่ร้านก่อน ผมไปจอดอยู่ฝั่งตลาดที่มาอยู่ ดี แรกก็จะจอดปั๊ม ก็เลยว่าคนก็มาดูก่อนถ้าเกิดมีที่จอดก็ ไปจอด ตกเยอะจริง แล้วตรงนี้มันตกทุกวันนะ เนี่ยอ้อมใหญ่อะอ้อมใหญ่อ้อมน้อยอ้อมน้อยอ้อมใหญ่สายหน้าสายนี้ตกตรงนี้มันเป็นเหมือนว่าห้องนี้ห้องสวนวิ่งเลย ที่อื่นไม่ตกมันจะตกอยู่ที่นี่
ปิดไฟผ้าคลุมเวทีแล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วน้ำจะท่วมเร็วมากแล้วก็ ไปตามประตูน้ำแพงท่วมเร็วมาก พวกผมก็อยู่แถวนี้พูดเลย ฟ้ามันเปิดผมก็ดีใจรอมาหลายมาเวลาที่ตกทุกวัน ที่การภารกิจ
ก็ผมไม่รู้จะขยับไปไหนก็ฝนมันตกหมดเลย
ว่า
มันไม่มีที่เดิน ออกไปก็เปียก
ถ้าแบบเขาเอาตรงมาเนี่ย
ก็ยืนอยู่นี่แหละชายคาแค่นี้แหละนี่หลบฝนก็มีชายคาแค่นี้แหละ
ยาวเลย แต่ก็ต้องไปตาม น่าจะได้เจอ ทีแรกอะว่าจะไม่ได้ดูแล้วตอนนี้ก็ย้ายมานี่แต่ว่าวันที่19ที่ผมตาม
ผมก็รอถ้าฝนหยุดผมก็จะเข้าไปดู มันชอบของผมอ่ะอุตส่าห์หอบสังขาร
ต้องมีเยอะเลย
มาแล้ว
ว่า
ยังไงก็ต้องได้ดูแล้ว ถ้ามันหยุดแล้วก็
ถ้าเกิดว่าวันนี้ก็น่า
ถ้าไม่หยุดก็ช่วยไม่ได้ตีรถกลับ
จะไป หรือว่า ลองรถไม่ลาก็ไปเลย ได้ไปถ่าย
ดูฟ้าดิครับ
พอลงจากรถออกจากรถมาพอดีเอาของไปรถเอ้า มารับตกลงมา แต่ไม่ได้เคยเสียง ผมไม่เคยแทบจะไม่ได้สัมผัสคำว่าหมอลำเลย
แจ๋วไหม ได้คน <laughs> คู่หูแล้ว เป็นไงเสียง
ผมได้นะผมว่ามันมีมนต์นะเสียงเขามีมนต์
ผมก็ติดตามตั้งแต่ทีแรกเลย
มงคลอุทกหงาคาราวาน หมูพี่หมูของกรุงเทพปูพงศิษฐ์แอดคาราบาวเนี่ยคือสไตล์เราอ่ะเราจะอยู่กับเนี่ยคนเรียนอยู่เนี่ยวันหนึ่งมา พอฟังเด็กคนนี้ทำไมเสียงเขามีมนต์จัง
ใช่
ทำไมเสียงเขากังวานจัง
เขาท่า
แล้วโปรไฟล์ของมันน่าสงสาร
เออ
เพราะว่าพวกผมมาจากอีสานผมรู้ว่าไอ้ความลำบากของน้องเขาคือยังไง
ใช่ นี่ผมมาจากสุพรรณนะเนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
ฮะ
เดี๋ยวรออีกทีไปบางปิ้งถ้าเกิดวันนี้ยกเลิก
เอาพรุ่งนี้ปลืนนะผมก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าว่าจะกลับแล้วเดี๋ยวปลืนมาใหม่ <laughs> วางวันมาปิ้ง
เมื่อลูกพี่ผมเนี่ยอยู่นครศรีเนี่ยไม่รู้เลยว่าหมอลำคืออะไร
เออ
ตอนนี้ติดงอมแงมเลยชวนมาบอกว่าโอ้พี่ลางานไม่ได้ครับว่า ติดงอมแงมเลย
เออ
เนี่ยก่อนมานี่ผมก็ยังดู ไอ้ตุ้ยมันไลฟ์สดร้านไอ้แม่ค้าขายน้ำปั่นอยู่เลยนะ
โอ้
ผมเป็นคนที่ดูคนแรกๆเลยในนครปฐมเนี่ยทำงานจนหัวหน้าด่าว่าคุณจะบ้าเปล่ามึงจะดูอะไรนักหนาวะเขาเป็นใครมาจากไหนอะไร
เออ เออ ผมก็ดูโห เดี๋ยวจะไปวัดบางปิ้งอีกงานพุทธพลืน
เราดู เราเห็นชีวิตเขามาตั้งแต่วันแรกแล้วมัน
เออ
เด็ก
แต่โจโหติดต่อมา
ตอนบอสโจก็ไปบ้านเห็นไหมเออ
แต่มันรู้เยอะกว่านั้นอีกรู้ค่อนข้างที่เยอะกว่าตั้งแต่สมัยพ่อเขาเนี่ย
เออ
สมัยพ่อเขาอยู่วงที่คุณทอง
โอเคได้คอเดียวกันอีกแล้ว <laughs> โอเคครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีนะครับ
ดูคอนเสิร์ตอ่ะ